สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้เติม วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox map พืชแล้ว นี่ลูกน้องฉันทำงานอย่างพรีเมียมเห็นไหม เนี่ยลูกน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดูเขาทำงานกัน แล้วคนดูทำไมไม่ทำงานล้อเล่นล้อเล่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวเดี๋ยวโดนคนดูตบหน้าโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยน้ำฟ้า โอ้กินสีขาวไม่เหลือให้เลยมาจ่ายตังค์นะดูตังเห็นไหมเกมเนี่ยอยู่นิ่งอ่ะก็บอกแล้วถึงจะออกจากเกมก็ได้อุ้ยพันหนึ่งเหรอแค่คิดเหรอว่าไข่พันทำไมฉันได้ฉันจะ โอ้เดเจดารี พื้นมองไม่เห็นว่าพื้นในตำนานไม่ใช่แล้วคือพื้นที่มันวิ่งนะครับพื้นที่มันเป็น The Flash เนี่ยพื้นนักสู้แบบนั้นเลย เฮ้ยให้ดูชื่อหน่อยดิ มันแย่งกันว่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยอันดับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชื่อ จะดูชื่อโอ้ย เนี่ยกลัวเนี่ยอ่ะอ่ะเข้าไป อ่ะไม่ได้การดูชื่อตัวนี้ จะดูชื่อได้ โอเคครูได้ดูชื่อสมใจแล้วไหม ประมาณนั้นตอนนี้ผมได้ไข่แล้วได้เดเจดดี้ครับ แค่ไม่อยากทำการหินแล้วครับ ตอนนี้มันตบอยู่ไปแล้วการนับถือหิน นี่แหละอ่ะ เอ้ยแน่โอ้หินหินศักดิ์สิทธิ์อันใหม่ เนี่ยนะครับสื่อว่าเดิมเห็นไหมครับบอกแล้ว ท่อนไม้นี่ด้วยครับท่อนไม้ในศักดิ์สิทธิ์ ดอกไม้วะเออ เราเริ่มเปิดเราเริ่มอยู่ใกล้ละ ไข่ ไข่ที่มันได้ตันใช่ไหม แมวได้ตันสองพันนะคะ ไอ อี ซี นี่คือการแบบซื้อรัวๆพื้นที่ก็จะใหญ่แล้วพืชพวกนี้ก็จะได้ทำงานหนักเราเป็นเรื่องที่ดีมากโอ้ได้เจแบบโบอยากกินดอกไม้ใหม่โอ้กินไปหมดเลย โอ้เดเจนระดับ legendary นี่เริ่มมากแล้วเกิด นางฟ้าเป็นพื้นที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้มา เออจะถึงเส้นชัยแล้วฮ่าฮ่า จะเปิดถึงเส้นชัยแล้วฮ่าฮ่าอ้าเดอมอนเอ็ด ว้า มาทำวิธีกรรมดีกว่า วิธีการหินศักดิ์สิทธิ์ล่าสุดเราต้องใช้ล่าสุดเท่านั้นนะมาลับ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 เออมีจะบอกไอ้ไอ้ความเร็วผมไปอัพมาให้มันวิ่งเร็วขึ้นประมาณสามขั้นมั้งนะมาลับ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 โอเคอะไรกระถางก็ถึงจะไปคัมมอนมันก็จะได้ตัวดีไม่ใช่โนโม อย่าไม่เชื่อทุกคนดูดวงผมนะ ว้าเห็นไหมทุกคนหินศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้มันใช้ได้ดีกว่าเดิมคือมันไร้ประโยชน์ได้คัมมอนครับตามชื่อไข่เลยมา ซื้อทานไปเลยแล้วกันนะผมอยากซื้อตรงไป มันจะสะสมตันเงี้ยว เงี้ยว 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 อ่าแกคิดเหรอว่าราคาแค่สามพันกูไม่กล้า อย่าเพิ่งซื้อดีกว่าครับผมจะเก็บเอาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนไข่น่ะ แป๊บหนึ่ง ขอซื้อทานให้มันสะดวกไอ้พึ่งพวกเนี้ยทำงานไปก่อนเดี๋ยวเราจะช่วยพึ่งทำงานนะปกติมันไม่ใช่คนดีครับแบบวันนี้ผมเป็นคนดีผมช่วย มามามาเก็บดอกไม้ใหญ่ๆเลย โอเคตอนนี้ผมมีสามพันเอ้ยอย่ามาแย่เพื่อนนะสู้เออดีมาก รู้ว่าไผ่เป็นไผ่มะ แววมาแข่งกับเพื่อนนะสู้แววทำไมตูดต้มโด เออทำไมตัวเราต้มตมแบบนะ นะทุกคนแบบนี้ ว้าวมาเป็นการที่สมจริงมากเพื่อสมจริงว้าว มามา โอ้ไปเก็บดอกไม้แล้วโอ้สามพันแล้วว่าขายได้หลายบาทหนึ่งจุดหนึ่งครับท่านผู้ชม ว่ามัน เป็นเรื่องที่ขัดใจว่าโอ้ได้พันหนึ่งว่ะ โอ้ถึงเวลาที่เราจะซื้อไข่แล้วล่ะผมว่านะ ตาโอ้มันก็แค่สามพันบาทเองก็จบว่ะหนูแค่นั้นแหละมา เราก็ถึงเวลาจะรู้แล้วว่าไข่มันคืออะไร เออจะว่าจริงนี่ดอกไม้ไอ เดเจนอย่าโอเคโอเค มา มาเริ่มกันอ่ะโอ้ยดอกไม้โตเงา เงาเงาเงา มาถึงเวลาซื้อละ ดูตันในกระเป๋าผมนะครับไม่ลดหรอกเนี่ยเนี่ยว้าวโอ้ ได้อะไรอ่ะ เห็นไหมคะทุกคนเราก็จะได้แท่นไข่มาใช่ไหมเราก็จะได้ประตูมิติมาโง่ๆค่ะทุกคนแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้พูดเล่นพูดเล่นค่ะมันทำได้อะ เห็นไหมคะประตูมิติอือ ดอกไม้โตจงเจริญนะทุกคนช่วยผมด้วยตอนนี้ใครที่ใครที่ช่วยผมได้ช่วยเก็บต้นไม้ดอกนี้เถอะครับมันเต็มสวนผมแล้วครับ เฮ้ยเพิ่มไปเก็บดอกไม้เนี่ยมันต้องมาเก็บอันนี้เข้าใจ ไอ้เดินไม่มาเออเห็นไหมทอมมอมันยังมาเก็บเออเดเจ โอ้โหเดเจ กินให้หมดเลย อ้าวเดเจออกข้างนอกเพื่อน โอ้จะมีพึ่งพนักงานไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกือบลืมทำพิธีกรรมละ มามามาทำพิธีกรรมเลย ทำพิธีกรรมนั้นหินแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะทำเลยนะ โอเคผมทำเสร็จแล้วตอนเออกระถาหินของผมมันต้องดีกว่าเดิมไม่ไม่เหมือนอันเมื่อกี้เราเพิ่งได้ common หรือจะไปขาย common เถอะ สงสัยผมจ่ายตามไปแล้วไปดูดิผมเผลอจ่ายไปก่อนอ่ะเออใช่ไหมเถอะแมวเอ้ยไข่อาถรรพ์ไม่ยอมให้เราครับเอายงยงยง ว้าว common ว้าวดีใจว้าวได้ตัวดับกาดว้าว โอ้ยโคตรดีใจเลยทุกคนดีใจตบมือให้ละ โอเคเอาตบมือให้ผมแล้วนะทุกคนดีไหม ตอนนี้ผมกำลัง จ่ายส่วนที่แพนอยู่ ตามแทบไม่มีจังหวะนี้ ก็อัพขึ้น อัพไปก่อนอะตอนนี้ อัพอะไรก็อัพได้ ตอนนี้อัพอะไรไม่ได้ละ หกพันแล้วทุกคนทำยังไงดีครับ ตามผมมันได้ขาดจากกระเป๋าไปหมดแล้ว ทุกคนนะตอนนี้สวนก็จะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่อันเดียวครับ ว้าว ก็จะเสร็จแล้ว มันมีโซนต่อไปใช่ไหม อย่าบอกว่าต้องรีเราแค่เริ่มใหม่ไอ้โง่ ว้าว ก็จะสมน้ำหน้าว้ม เงี้ยว เงี้ยว ไปอันต่อไป อ๋อ ประมาณว่าพื้นเราจะไม่หายใช่ไหมโอเค เดี๋ยวนะทำไมมันรู้สึกแปลกๆครับ เอ้ยพื้นโง่ทำงาน มันอยู่กันครบใช่ไหมน่ะ ทำไมรู้สึกพื้นมันน้อย พื้นบาสเหรอ นานี้พี่เป็นเลือดใช่ไหมเอ้ยจะเอามาเอาคืนมาจะเข้าประตูปฏิ เฮ้ยเพื่อนทำงานดิ เดี๋ยวทำไมมันเหลือพึ่งกระจอกแบบเนี้ย มันเหลือไม่ใช่มันเหลือพื้นโหดให้เราเหรอ ก็งงเหมือนกัน ไม่รู้นะโอ้ยมันทำงานอ๋อคือพื้นระดับกระจอกก็จะไม่มาใช่ไหม คือระดับเอพิกเท่านั้นโอเคเข้าใจละมา ดูนี่มันจะได้พื้นอะไรโอเคได้พื้นระดับแร ก็ดีนะ ถึงพื้นตัวอื่นจะหายก็ก็ได้ระดับอีปิด โยแรเอเหรอไม่แร ไม่แรเอหรอก อะไรอ่ะโอ้ my god เห็นไหมดวงมันดีอ่ะ ดวงดี คนมันดวงดีอ่ะน้องน้อง ดวงมันดีเนี่ยเอาข้าวเอาตามมามาจะปล้น เออดีมากเจ้าไข่เออข้าจะไปเอาไข่ตรงนั้นให้ได้ มันยาวนะทุกคน เงา โอ้ my god มาให้หมดมาให้หมดวู้อีปิดแล้วฮะตบมือให้ผมหน่อย ฮ่าฮ่า พื้นแบบ บัวกระทินนะครับเคยเห็นไหม จังหวะนี้ก็รอครับ ให้มันเก็บต้นไม้ไปเถอะส่วนผมก็จะเดินเล่น ก็ซื้อพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ โอ้ยแหละ โอ้ยต้นไม้มาเยอะ เขาก็งงเหมือนกันนะทำไมต้นไม้ต้นไม้ใช่ไหมครับมันไร้ประโยชน์ เดี๋ยวผมจะ มาไอ้ไข่ เราเชื่อใจนายว่านายไข่ที่ดีมะ พ่อจะเรียนเจ้าเองไอ้ไข่น้อย โอ้ในระดับนี้แล้วอ่ะ โอ้คนมันหล่อเท่อะมา อ๋อเกมนี้คือมันจะเหลือเพศระดับเทพื้นที่มันเทพเทพเท่านั้นใช่ไหมครับ โอเคผมเข้าใจละ มากดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ถ้าคุณลืมนะผมจะไปบุกบ้านคุณแล้วบ้านคุณก็เป็นเศษขยะอ่าฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่าทุกคนเดี๋ยวผมแปลร่างให้ดูไว้ดูร่างนะ เดี๋ยวผมจะแปลร่างให้ดูโอเค เดี๋ยวดูนะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมหัวผมก็จะกิ้นเป็นสลามนะครับ กดไลค์ด้วยเอ้แล้วมันเกมนี้หัวไม่เกิดด้วยนะคะ ข้อเสียคือมันไม่เกิด เกมนี้อย่ากดตายนะคะแล้วคุณก็จะเป็นหัวโง่ๆแล้วก็ลอยไปครับคุณก็จะตกแม่น้ำโขงแล้วคุณก็จะกินแบบนี้นะคะ กดไลค์ด้วยนะ แล้วกดแชร์นะครับถ้าคุณไม่อยากเป็นหัวลูกชิ้นแบบนี้เหมือนผม ทุกคนครับ save ผมด้วย ตอนที่ผมอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ใครที่เห็นหัวลอยมาช่วยเอามาคืนผมด้วยนะ เออบายก็ชิบหายแล้วโอ้นี่ตัวผมครับแล้วผมเจอตัว แต่ขับต่อตัวก็ได้ช่วยผมด้วยนะครับ บาย จุ๊บจุ๊บ